สวัสดีครับ FC ต่ายหมากฮอส กระดานแรกเดินหลังครับ ตรงนี้เปลี่ยนจังหวะเดินนิดหน่อยนะครับ คู่ต่อสู้เดินเป็นอีปุ้ม ทรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าหมากอะไรนะครับ ก็เรียกเป็นสามเรียงแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เดิน5ไป9ครับ คู่ต่อสู้ต่อ ตั้งต่อครับ เพราะจังหวะต่อไปคู่ต่อสู้เขาอาจจะเดิน24ไป20แล้วเจาะลงตากดเราก็ตั้งต่อไว้ก่อน ตรงนี้ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับ คู่ต่อสู้จะเดินตัวไหนครับ70ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ เราเดิน38นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูคู่ต่อสู้เดิน น่าจะได้เปรียบแล้วครับ ถ้าต่อ24 19นี่แพ้เลยนะครับ แบบนี้แพ้24 20ก็น่าจะแพ้ครับ ถ้าเดิน3ตัวเรียงธรรมดาก็อาจจะออกเสมอนะครับ คะแนน 1,600 กว่าเกือบ 1,700 ก็น่าจะรู้แต้มครับ ก็เลย เปลี่ยนรูปเล่นนิดหน่อยครับ กลัวเพื่อนๆเบื่อด้วยครับ แต่ก็ยังไม่ทิ้งนะครับ ยังไม่ทิ้งมาตรฐานกับ3ตัวเรียง เพราะเพื่อนๆบางคนต้องการที่จะฝึกอยู่ ไม่มีปัญหาครับมากกว่า1ตัว ไปเข้าฮอตตัวที่3เลยครับ ต่อกิน2ไปเลยครับ ฮอตตัวเดียวเอาไม่อยู่ เดินก่อนนะครับ จะขึ้นเป็นหมากอีโต้บ้างครับ คู่ต่อสู้แก้อีโต้ด้วยการตัดข้าง เพื่อนๆถ้าสนใจ วิธีรับมือหมากอีโต้ด้วยตัดข้างนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิป ผมจะวางลิงก์ไว้กดเข้าไปดูได้ครับผม หมากอีโต้เป็นหมากที่สูงนะครับ ถ้าแก้ไขไม่เป็น เดินยากครับ แทรกไปของฮอตครับ ต่างคนต่างไปก็ฮอต จังหวะต่อไป ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเอาฮอตไปวางตาไหนนะครับ 26 22 17เราจะต่อนะครับ
อืม
20 16 ต้องต่อนะครับ ไม่ต่อไม่รู้จะเดินตัวไหน
อืม
ครับ ต่อออกครับ คู่ต่อสู้วิ่งไปก็ฮอตเราไม่กลัวครับเรามีแต้ม 11 22 นะครับเพื่อนๆ แล้วเปิดนะครับ 23 18 วิ่งครับ ไป เสมอกันครับกระดานนี้ กดกิน หลบครับ ล้อไปก่อนครับ แก้อีโต้ด้วยตัดข้างนะครับเพื่อนๆดูต่อได้เลยครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ